ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดูแลประจำวันนะครับสำหรับเครื่องรุ่น A สอง นะครับของ Suntin นะครับ อันดับแรกเลยเราจะสังเกตได้ว่าเครื่องเราปกติหรือไม่ผิดปกตินะครับ ดูได้จากสัญลักษณ์ที่แสดงอยู่ที่หน้าเครื่องตรงนี้นะครับ จะต้องระบุอยู่ที่ ห้า เอ นะครับ ต่อมานะครับให้ทำการเปิดด้านข้างเครื่องนะครับ นี้จะมีอันนี้เป็นถาดล้างหัวฉีดนะครับผมชุดล้างหัวฉีดจะมีตัวล็อกอยู่ให้เราเปิดล็อกกันลงนะครับ แล้วก็เลื่อนลง ตัวล้างออกมานะครับ บริเวณของที่ล้างนี้จะประกอบด้วยด้วยส่วนที่เป็นฟองน้ำกับแปรงขัดนะครับ ส่วนที่เป็นฟองน้ำจะมีน้ำ บรรจุอยู่นะครับ ให้เราทำการถ่ายน้ำออกทำความสะอาดนะครับ แล้วใส่น้ำกลับเข้าไปนะครับ โดยจะมีระดับแม็กมินอยู่นะครับ สามารถเกินได้นิดหน่อย หลังจากที่เราได้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วนะครับ ให้เราใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ดันไปให้สุดนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ ครับ ตัวล็อกจะขึ้นมาล็อกได้นะครับ หากพบว่าเครื่องมีปัญหานะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทำการเปิดประตูก่อนนะครับ ตรวจเช็คระดับลูกสูบนะครับ ที่ฝาด้านบนจะมี เซ็นเซอร์อยู่นะครับ หากเปิดฝาไว้เครื่องก็จะไม่ทำงานเหมือนกันนะครับ บริเวณนี้เรียกเราเรียกกันว่าลูกสูบนะครับ ระดับลูกสูบจะอยู่ประมาณ หนึ่งเซนนะครับ หากว่า ลูกสูบอยู่ตำแหน่งสูงกว่า อย่างนี้นะฮะให้เราใช้มือเนี่ยของเราเนี่ยทำการกดลงนะครับผมได้นะครับ หรือจะเป็นการปั๊มในกรณีเกิดปัญหาหัวฉีดตันอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะฮะ ด้านล่างบริเวณนี้เป็นบริเวณหัวฉีดนะครับ จะมีแกนปรับหัวฉีดอยู่สองด้าน ด้านนี้เป็นฝั่งยาวกับฝั่งด้านสั้นนะครับ ด้านยาวจะอยู่ขวามือ ด้านสั้นจะอยู่ซ้ายมือเสมอนะครับ หลังจากตรวจเช็คแล้วนะครับ ให้ทำการปิดประตูด้านข้างนะครับ และปิดฝาด้านบนให้เรียบร้อยนะครับ ครับเรียบร้อยครับกับการดูแลประจำวันนะครับผม